โอเคครับ เออเรามาพบกับรายการคำถามนะเออนะฮะโอเค เออก็มีประชาเอ้ยก็มีสมาชิก กันสองคนนะมีชื่อว่าพี่แบงค์กับพี่อ็อฟนะฮะ เออพี่อ็อฟครับ เอ้ยพี่แบงค์ครับ ถ้าเกิดพี่ตื่นมาแล้วถ้าเกิดพี่เห็นตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วพี่จะทำไงครับ <coughs> คือ อ่าแล้วพี่อ็อฟอะครับ พูดไม่ถูกเลยเหรอถูกถ่ายคลิปทีเดียวพี่ไม่พูดไม่ถูกเลยเหรอ เออต้องขอโทษด้วยนะครับเรื่องแหลกจัดนะของผมมันกากนะ เออ เออ พี่อ็อฟครับขอถามหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดพี่เกิดมาแล้วพี่เป็นผู้หญิง <laughs> แล้วพี่จะทำยังไงฮะ คำถามว่าอะไรตายแล้วไม่เหม็นฮะอะไรตายแล้วไม่เหม็น อะไรตายแล้วไม่เหม็น ไม่เหม็นพี่ไม่เป็น นาฬิกาดิฮะนาฬิกาตายมันก็ไม่เหม็นไงฮะ <laughs> เออต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้โอเคมีแค่สนุกแค่นี้นะสวัสดีครับ โอ้ยสต็อปไม่ถูกอ่ะแม่งแหลก